สวัสดีครับพี่ครับนะล่าสุดนะครับใหม่ชาละวันนะครับ ได้ออกมาโพสต์ทุกท่านครับเกิดอะไรขึ้นครับพี่ครับ กับ ยานตรงเตงครับพี่ครับโอ้โหนะครับงานนี้ครับสนุกครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ชาละวันด้วยพี่ครับล่าสุดนะครับทุกท่าน นะครับล่าสุดนะพี่ครับนะ ใหม่ชาละวันนะครับได้ออกมาโพสต์แล้วทุกท่านนะครับนะงานนี้ครับพี่ครับเกิดอะไรขึ้นกับป้ายานนะพี่ครับ วัน4 วันแล้ว ที่ยานไม่อาบน้ำ4 วันแล้ว ที่ยานไม่อาบน้ำ เสื้อตัวเดิม โซฟาตัวเดิม มุมเดิมเพิ่มเติมคือไม่แปรงฟันแน่นอน เชื่อละ ที่ตั้มมันบอก ตอนไปหาที่ฝรั่งเศสตัวเหม็นชิบหาย แม่ใครวะ กอดกอดกอด อุ้ย FC ครับดูสิครับ ทำไมป้าไม่อาบน้ำอะป้า3 วันที่แล้วก็นั่งตรงโซฟา2 วันผ่านไป ก็นั่งตรงโซฟา อุ้ย1 วัน ผ่านไป3 วันถัดมาก็ไม่นั่งก็นั่งตรงโซฟา อุ้ย ล่าสุดเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วก็นั่งตรงโซฟา ตายแล้วทำไม โอ้ย สกปรกชิบหาย อีชิบหายไม่อาบน้ำอาบท่าหอยเน่าแล้วมั้ง ชิบหาย FC ครับ เน่าแล้วครับ ทุกท่านว่าเน่าไหม4 วันไม่อาบน้ำใส่เสื้อตัวเดิม โอ้โหพี่น้องบรรลัยทุกที่นั่นครับ ใครจะไปกอดมึงอีดำไปกอดด้วนไปไปกอดไปหอยเน่าแล้วนะน้ำอาบ4 วันนะครับ ภาพเดิมๆเสื้อตัวเดิมๆอย่ามาอ้างนะคะไอ้ที่ฉัน4 วันนั่นคือ ฉันถ่ายคลิปไว้ก่อนแล้วก็มาลงที่หลังนะคะมันเป็นคลิปที่ทำวันเดียวกันนะฉันก็มาทยอยลงนะคะ โอ้โหดอกกระพือ กูวันเดียวไม่อาบน้ำนะครับห่ำกูยังเน่าเลยอีเหี้ยนี่แม่ง3 วันหอยไม่เน่าเหรอ ยิบหายเป็นผู้หญิงภาษาอะไรเนี่ยตายแล้ว หัดดูแลตัวเองบ้างไม่ใช่มานั่งมโนมันแปรงก็ไม่ฟันอีกไม่แปรงฟันอีกไม่มีตังค์ซื้อยาฟันบอก ใช่ปะ กูชีวิตกู ผมไม่เคย เจอใครแม่ง สกปรกขนาดนี้ทุกท่าน ไม่เคยเลย นะท่าน ไม่เคยเจอใครสกปรกขนาดนี้มาก่อนเลย ป๋า ป๋าป๋าป๋ามึงไม่ไล่เมียมึงอาบน้ำเพราะป๋ามึงไม่เหม็นเมียวะ หืม ป๋ามึงไม่ไล่เมียมึงอาบน้ำวะป๋าคือแบบโอ้โห FC ครับมันเกินไปครับทุกท่านมันเกินไป ผมไม่เคยเจอใครแบบ สกปรกขนาดนี้นะครับใหม่ชาละวันมันเก็บทุกดอก กูบอกมึงแล้วเก็บแม่งทั้งโซฟามึงอะ ใหม่ชาละวันเก็บหมด น้ำไม่อาบมันก็เก็บ ใช่ปะ เน่าแล้วครับ อีดำมึงเอาแม่มึงไปอาบน้ำหน่อยมึงโทรไปหาแม่มึงหน่อยที่ผายอาบน้ำหน่อย คนจังไรครับ น้ำท่าไม่อาบทำตัวแบบ โอ้โหหนาวเหรอ ฝรั่งเศสหนาวเหรอน้ำไม่อาบมาอีบาน หยาน โอ้ผมเหนื่อยใจครับผมแบบอึ้งเลยครับใหม่ชาละวันจับพิรุธได้ขนาดนี้เลยครับพี่ ใหม่ชาละวันละเอียดก็ผมบอกแล้วละเอียดทุกช็อต จริง โธ่ ไม่มีใครละเอียดใหม่ชาละวันน่ะเก็บทุกดอก นะครับ นี่ก็โดนไปอีกดอกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือแบบ นิสัยพอกันทั้งอีดำทั้งอีบานน้ำท่าไม่อาบเลยดำไง หอยก็ดำเหม็นขี้เต่าเดินผ่านนี่อีดำนี่เมื่อก่อนนี่นะ อีดำนี่นะเวลาเดินวันนั้นที่ผมลงพื้นที่นะ ผมเดินไปหามันไม่ให้ผมถ่ายป่ะผมก็จะไปถ่ายเข้าใจป่ะ ผมเดินผ่านอีดำนี่ตัวกินขี้เต่านี่ชึ่งเลยอีห่าเอ้ย มึงเป็นสาวเป็นแซ่กูอ้วนกูทาลูกกิ้งกูใช้น้ำหอมจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะเมียกูซื้อมาให้8 ขวดกูใช้หมดเลย ถึงกูจะอ้วนแต่กูตัวกูไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะบอกไว้ให้กูหอมนะกูสะอาดนะ หำเหิมกูว่าแบบสะอาดหมดอะกูใช้ของสายะไง เข้าใจปะ เดินผ่านอีดำแล้วอึ๊บเลยสิครับ นี่กูเดินผ่านซากหมาเน่าหรือไงว่าเดินผ่านอีดำ วันนี้ผมลงพื้นที่ผมก็บอกบูมเอ้ย แย่ว่ะบูม กลิ่นแม่งเน่าชิบหายเลยว่ะ เอาไงดีวะบูมไม่เฮ้ยเอ้ยกู อ้วกได้ไหม มึงมาพอกันอีดำก็เหมือนกันอีดำก็ไม่อาบน้ำตกงกเดินผ่านนี่กลิ่นโอ้โห หนูเน่าเนี่ย กลิ่นแบบกลิ่นเต้าอ่ะทุกท่านกลิ่นเต้ามันออกแรงมากผมแบบ ตายแล้วชีวิตกูแม่งเอ้ย กูไม่เอะใจหรอกว่าทำไมผัวมัน นะ ผมไม่ได้บูลลี่นะทุกท่านอันนี้จริงๆนะวันที่ผมลงพื้นที่บ้านสี่กออ่ะ ผมเดินผ่านอีดำไหนตีครับแบบ โอ้ มันถึงไม่ให้ผมเข้าใกล้ไงมันรู้ว่ากลิ่นตัวมันเหม็นไง ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา ไม่เอาไม่เอา อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอีดอกกระพือกลิ่นตัวเน่าครับ กลิ่นตัวเหม็นกลิ่นตัวเน่าครับ ผมแบบ นั่ง ผมเดินผ่านมันเนี่ยคือแบบเฮ้ย ผมก็ดมของผมวะผมก็ดมนะดมของตัวเองนะกูเหม็นวะอ้าวไม่เหม็นนี่หว่าน้ำหอมหอมจริง จักรลงจักรแลก็หอมจริงเสื้อผงเสื้อผ้าหอมจริง น้ำยาปรับผ้านุ่มใช้อย่างดี เออไม่เหม็นนี่หว่าแล้วเหม็นของใครวะอีดำอีเหี้ยมึงเดินผ่าน อีดำเดินผ่านนี่กินพอๆกันเลยทั้งแม่งลูกอีสันฝานมึงหืมกู ขอโทษนะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้ตอนกำลังกินข้าวผมต้องขออภัยนะให้ฟรีต้องขอโทษแม่ๆด้วย นะครับที่มาดูตอนนี้ที่ผมกำลังทำคลิปตอนนี้ก็ต้องขออภัย ผมไม่เคยเจออะไรขนาดนี้คือพอๆกันครับสองแม่ลูกที่พอๆกัน นี่ผมสัมผัสมาแล้วอ่ะ ผมสัมผัสมากับตัวผมเดินผ่านอีดำเนี่ยกินอับเลย จริงๆกินเต้ามันแรงอีห่าเนี่ย คิดดูเต้าขนาดนี้ห้อยจะขนาดไหนพี่น้องโอ้โหแม่เอ้ยแม่จะเว้ย หัวจะปวดจริงๆผมหัวจะปวดเลยพี่น้อง ไม่เคยเจอใครเต้าแม่ขนาดนี้มาก่อนอีนี่เต้าโอ้โหเจ็บกระดองใจจริงๆชีวิตแม่งลูกกลิ้งขวดกี่บาทเงินมันก็ขอทานได้ต้องเยอะ มึงทำไมไม่ไปซื้อลูกกลิ้งหรือว่าใช้ซื้อสเปรย์น้ำหอมผู้หญิงอีห่า เดี๋ยวอีแม่แม่ก็มาดูคลิปผมก็ซื้อส่งไปให้อีกนะ ส่งไปส่งไปมึงส่งทั้งลูกกลิ้งส่งทั้งครีมทาผิว โอ้โห อีห่านี่น้ำหอมฝรั่งเศสเอาไม่อยู่กินเต้าแม่งแรง หอยมึงใส่ชายะมึงเอาชายะไปทาหอยมึงอีดามึงเชื่อกูหอยมึงจะหอม โอ้กูชีวิตแม่งแบบ เหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจอีดำครับผมเหนื่อยใจจริงๆอ่ะนิทานครับ เป็นแค่เรื่องสมมตินะครับนิทานนะครับเป็นเรื่องสมมตินะครับ เหนื่อยใจครับ